สวัสดีค่ะแม่มาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอยู่เย็นแลนด์นะคะ สาย สิบเอ็ด ซอย เจ็ด สาย สิบเอ็ด ซอย เจ็ด นะคะ นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ ก็เราจะพามารีวิวนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ขนาด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถในบ้านได้ สอง คัน แล้วก็หน้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุม เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้พื้นที่บริเวณหน้าบ้านของเราได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ซอยเนี้ย มีแค่บ้านแค่สามหลังนะคะ ทำให้ความแออัดการจราจรเนี่ยไม่แออัดแน่นอนนะคะ สามารถใช้พื้นที่หน้าบ้านได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ถนนด้านหน้าเนี่ยกว้างถึง หก เมตรนะคะ สะดวกสบาย แล้วก็ตัวโครงสร้างของบ้านเรารีโนเวทปรับปรุงให้ใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หมู่บ้านอยู่เย็นแลนด์ก็อยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยนะคะ สี่แยกสาย สิบเอ็ด ซอย เจ็ด นะคะ ด้านหน้าจะเห็นว่าเป็นถนน ถนนลาดยางนะคะ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็น สี่แยกสาย สิบเอ็ด ซอย เจ็ด ด้านหน้าเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวนะคะ มีร้านค้าขายของชำ มีร้านอาหาร มีบ่อตกปลานะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็คือมีโรงงานตลอดนะคะ ตลอดเส้นเข้ามาจะเห็นว่ามีบ้านเพียงสามหลังเป็นบ้านเดี่ยวสามหลังนี้นะคะ แล้วก็ถนนกว้างหกเมตรนะคะ ขับตรงเข้ามาก็จะพบกับบ้านหลังนี้เป็น บ้านหลังริมนะคะ พื้นที่ใช้สอยเราสามารถใช้ได้อย่างเต็มที่บริเวณด้านหน้า เพราะว่าหลังนี้คือหลังริมนะคะ หลังริมเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวสามห้องนอนหลังนี้ได้แล้วนะคะ พื้นที่หน้าบ้านเหลือเต็มๆนะคะ เหลือเต็มๆใช้สอยได้เต็มที่เลยนะคะ เป็นหลังริมนะคะ บ้านเดี่ยวขนาดสามห้องนอน ห้าสิบ ตารางวาค่ะ จอดรถในบ้านได้สองคันสบายๆ เราต่อเติมโรงจอดรถด้านหน้าปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะคะ ประตูเป็นประตูเหล็กแข็งแรงแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านข้างสามารถเดินรอบตัวบ้านได้นะคะ ตรงเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นบานกระจกที่เราต่อเติมกั้นห้องเข้ามานะคะ โทนสีก็จะเป็นเทาเข้มเทาอ่อนตัดด้วยขาว แล้วก็เสริมความโดดเด่นนะคะ ด้วยสีส้มนะคะ โครงหลังคานะคะ เป็นโครงเหล็กนะคะ ที่เห็นสีฟ้านั่นคือหลอดไฟยังไม่ได้แกะออกนะคะ โครงหลังคานะคะ เป็นเหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังคาเป็นเมทัลชีทนะคะ ตัวโครงสร้างหลักของตัวบ้านหลังคาเป็น ซีแพคโมเนียนะคะ นี่เป็นบริเวณพื้นที่ด้านหน้าบ้านนะคะ มีพื้นที่สามารถจัดทำสวนหย่อมทำพืชผักสวนครัวได้ อันนี้บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ด้านหลังบ้าน พื้นที่เหลือเยอะมากๆ จะต่อเติมเพิ่มอีกหนึ่งหลัง หรือจัดทำสวนครัวใหญ่ๆ ทำผักออร์แกนิก ปลูกผักออร์แกนิก ขายได้เลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ ชมด้านหน้าก่อน พื้นที่โรงจอดรถ พื้นที่จัดสวนด้านหน้านะคะ มีก๊อกน้ำให้นะคะ แล้วก็ด้านข้างเทปูนเต็มให้นะคะ สามารถเดินออกไปยังด้านหลังบ้านได้เลยนะคะ ด้านหลังบ้านก็พื้นที่เหลือเยอะมากๆ เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าพื้นที่โรงจอดรถนะคะ ตัวบ้านนะคะก็ปูพื้นด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของบริเวณห้องโถงนะคะ ห้องโถงของตัวบ้านค่ะ หลังคานะคะ ตรงฝ้าตรงนี้เป็นฝ้าทีบาร์นะคะ ฝ้าทีบาร์ ห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ พื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ แกรนิโต้ทั้งหลังเลย สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ รายได้ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เท่านั้นนะคะ ก็สามารถยื่นกู้ผ่านแล้วนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ รีโนเวทเสร็จแล้วนะคะ ฝ้าทีบาร์ทั้งหลังค่ะ พื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ พื้นสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าเข้าชมบ้านแล้วติดปัญหาตรงจุดไหนนะคะ แจ้งแก้ไขเพิ่มเติมได้นะคะ ทางเรายินดีให้ ทีม service นะคะ เข้ามาดูแลนะคะ อันนี้เป็นส่วนของบริเวณห้องโถงนะคะ จากมุมด้านหลัง ถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ย อากาศดีเย็นมากๆ ที่นี่ก็ยังคงมีพื้นที่สีเขียวให้เห็นเยอะมากๆนะคะ โซนนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ สาย สิบเอ็ด ซอย เจ็ด นะคะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นส่วนของพื้นที่บริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ยาวแบบนี้เลยนะคะ เคาน์เตอร์ยาว สองเมตรครึ่งนะคะ สองเมตรห้าสิบเซนนะคะ สามารถทำครัวได้จริงนะคะ มีปลั๊กไฟให้ครบนะคะ สำหรับเสียบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เชื่อมต่อไปยังด้านหลังของตัวบ้านได้เลยนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแล้วก็ปรับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ครบหมดเลยนะคะ ลูกค้า ครบหมดเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วนะคะ รายได้หลังหักรายจ่ายแล้วนะคะ คงเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ก็สามารถยื่นกู้หลังนี้ได้สบายๆนะคะ ราคาผ่อนบ้านหลังนี้ก็ อยู่ที่ หกพัน บาท ถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุของผู้กู้นะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องที่สามที่เราต่อเติมเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีช่องแสงระบายอากาศเยอะนะคะ อากาศถ่ายเทปลอดโปร่งนะคะ ลูกค้า อากาศถ่ายเทปลอดโปร่งดีนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นบานกระจกบานสไลด์นะคะ พื้นที่เต็มนะคะ ห้องนี้จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตัวบ้าน ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเทปูนให้แบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยค่ะ พื้นที่ด้านหลัง พื้นที่ด้านหลังกว้างมากจริงๆค่ะ ลูกค้า กว้างมากนะคะ สามารถต่อเติม ห้องอีกห้องนึงได้เลยนะคะ หรือทำบ้านอีกหลังนึงได้เลยนะคะ กว้างมากค่ะ ห้าสิบ ตารางวา สามห้องนอนค่ะ พิกัดสาย สิบเอ็ด ซอย เจ็ด นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ การเดินทางมาไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวทัก กันเข้ามานะคะ เราบันทึกเบอร์ บันทึกเบอร์โทรเนี่ยค่ะ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ทางเราจะส่งพิกัดเข้าให้นะคะ เดินทางมาสะดวกสบายนะคะ แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภค โรงเรียนวัดไม่ไกลค่ะ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ